สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูเจญ่านะคะ ในคลิปที่ 3 ของ unit ที่ 2 แล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็จะอยู่ในหน้า 16 นั่นเองนะคะ ในหน้า 16 นั้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีสัตว์ต่างๆ มากมายเลย แล้วเขาก็จะมี adjective นะคะที่เขียนไว้ใต้ที่ชื่อสัตว์นั้นนะคะ adjective เหล่านี้นะคะจะต่างหรือเหมือนกับในหน้าถัดๆไปที่เราเคยเรียนแล้วหรือยังนะคะ จะบอกได้เลยว่านะคะในหน้านี้นะคะจะมีความพิเศษนะคะเป็น adjective นะคะ2-3 พยางค์นั่นเองนะคะ เจ้า adjective 2-3 พยางค์เนี่ยมีความพิเศษตรงไหน แล้วเวลาที่เราจะใช้ในการเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นสุดมีความแตกต่างตรงไหน เดี๋ยวเรามาได้เรียนกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะนักเรียนครูเจญ่านะคะจะยกตัวอย่างประโยคนะคะของหน้า 16 นะคะกับคำศัพท์ที่ให้มาเช่น colorful แปลว่าสีสันสวยงามนะคะ เต็มไปด้วยสีสัน 2 graceful สง่างาม 3 expensive แพงนะคะ 4 delicious อร่อยนะคะตัวอย่างประโยคนะคะที่ครูเจญ่าจะยกตัวอย่างให้นะคะ ก็ให้นักเรียนดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะ เช่น The frog is more colorful than the gazelle. The frog is more colorful than the gazelle ก็แปลว่ากบเนี่ยนะคะสีสันสวยกว่านะคะ สีสันมากกว่าตัวละมั่งก็ได้นะคะ หรืออีกประโยคนึง The cake is more delicious than the rice. The cake is more delicious than the rice นะคะ ก็คือขนมเค้กเนี่ยอร่อยมากกว่าข้าวนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นประโยคง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะคะ ว่าประโยคที่ให้มานะคะ จาก CD เนี่ยเขาพูดกันว่ายังไงบ้างค่ะ
The polar bear is the least colorful.
The squirrel is less colorful than the frog.
The frog is colorful.
The fish is more colorful than the frog.
The bird is the most colorful.
ค่ะ เราลองมาดูประโยคนะคะ ข้อ B say this กันนะคะว่าแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ เขาบอกว่ารูปแรก The polar bear is the least colorful หมีขั้วโลกเนี่ยสีสันน้อยที่สุดนะคะ ต่อมา The squirrel is less colorful than the frog กระรอกเนี่ยสีสันน้อยกว่ากบค่ะ รูปต่อมานะคะ The frog is colorful กบมีสีสัน ประโยคต่อมานะคะ The fish is more colorful than the frog ปลามีสีสันมากกว่ากบค่ะ ต่อมารูปนกแก้วนะคะ The bird is the most colorful นกเนี่ยสีสันมากที่สุดค่ะ ค่ะนะคะในข้อ C หน้า 16 ask and answer นะคะในข้อนี้นะคะเด็กสองคนนี้ก็ทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ เขาบอกว่า Kate and Jenny are in the zoo gift shop. They are comparing gifts นะคะ Kate และ Jenny เนี่ยอยู่ที่สวนสัตว์ในร้านขายของที่ระลึกนะคะ They are comparing gifts นะคะ พวกเขานะคะกำลังเปรียบเทียบถึงของนะคะ gifts ตัวนี้อาจจะเป็นของขวัญนะคะ หรือของที่เขาอยากซื้อกลับไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบโดยใช้คำว่า more แปลว่ามาก แล้วก็คือคำว่า less แปลว่าน้อยนะคะ more กับ less เราจะวางไว้หน้า adjective นะคะ แล้วก็ตามด้วย than นะคะ ก็จะแปลว่า more dot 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 than มากกว่า less dot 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 than น้อยกว่านะคะอ่ะโอเคค่ะ การเปรียบเทียบ more และ less เนี่ย เราจะวางไว้ adjective นะคะข้างหน้า adjective ที่เป็น 2-3 พยางค์ขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวในประโยคต่อไปจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
Page 16. C. Ask and answer.
Kate and Jenny are in the zoo gift shop. They are comparing gifts.
Which one is more colorful?
The fish is more colorful.
Which one is less colorful?
The frog is less colorful.
Number 1.
Which one is more colorful?
The fish is more colorful.
Which one is less colorful?
The frog is less colorful.
Number 2.
Which one is more expensive?
The shirt is more expensive.
Which one is less expensive?
The cap is less expensive.
Number 3.
Which one is more delicious?
The cookie is more delicious.
Which one is less delicious?
The candy is less delicious.
Number 4.
Which one is more graceful?
The gazelle is more graceful.
Which one is less graceful?
The rhinoceros is less graceful.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อ D นะคะ ในหน้า 17 นะคะ Play a game ask and answer นะคะ ในหน้านี้นะคะ ข้อ D จะเป็นการเปรียบเทียบขั้นสุดนะคะ อะไรที่เป็นที่สุดนะคะ the most the least มากที่สุด น้อยที่สุดนะคะ เราจะใช้ the most นะคะ กับ adjective 2-3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในรูปภาพเนี่ย เขาจะให้ adjective 2-3 พยางค์ขึ้นไป เราต้องใส่คำว่า the most มากที่สุดนำหน้า adjective นะคะ อย่างเช่น the most graceful, the most delicious, the most expensive หรือคำว่า the least แปลว่าน้อยที่สุด อย่างเช่น the least colorful, the least graceful, the least expensive อย่างนี้เป็นต้นนะคะ น้อยมากที่สุด น้อยที่สุดค่ะ เพราะว่า adjective 2-3 พยางค์เนี่ยเราไม่สามารถเติม est ได้นะคะ นักเรียนต้องจำนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปแต่งประโยคนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะครูเจญ่าอยากให้นักเรียนฟัง CD ก่อนนะคะ แล้วพยายามนะคะดูซับไตเติลนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษที่ครูเจญ่าพิมพ์ไว้ให้เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Page 17. D. Play a game. Ask and answer.
Which one is the most graceful?
The gazelle is the most graceful.
Which one is the least graceful?
The elephant is the least graceful.
ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ฟัง CD ในข้อ C ไปแล้วนะคะ ตัวอย่างประโยคด้านบนนะคะ เขาบอกว่า which one is the most graceful สัตว์ตัวไหนที่สง่างามมากที่สุดนะคะคำตอบจากในรูปภาพเขาตอบว่า the gazelle is the most graceful ก็คือละมั่งเนี่ยสง่างามมากที่สุดนะคะ ส่วนประโยคต่อมาเขาถามว่า which one is the least graceful สัตว์ตัวไหนที่สง่างามน้อยที่สุด คำตอบก็คือ the elephant is the least graceful ช้างเนี่ยสง่างามน้อยที่สุดนะคะ การใช้ the most the least นะคะ เราจะใช้กับสิ่งที่เป็นที่สุดนะคะนำหน้า adjective 2-3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ แล้วเดี๋ยวในชั่วโมงซูมนะคะ เราจะมีการสนทนานะคะ แต่งประโยคโดยการใช้ which one กันนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะ โอเคค่ะ ค่ะครูเจญ่าก็ขอฝากการบ้านนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 16 ข้อ C นะคะ 4 ข้อนะคะ แล้วก็ workbook นะคะ หน้า 14 และหน้า 15 นักเรียนอย่าลืมทำกันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ครูเจญ่าฝากกดติดตาม subscribe ไลค์และแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ